สวัสดีจ้าพี่น้อง เหลืออีก 10 นาทีก็จะ 11 โมงจ้า มากินข้าวจ้าหน้ามืดตาลายจ้าพี่น้อง วันนี้ตื่นแต่เช้าจ้าตื่นตั้งแต่ตี 5ก็ตื่นมาก็ทำกับข้าวใส่บาตรจ้าพี่น้องทำขนมอบอะไร ทำคอหมูย่างทำอะไรทำกับข้าวนี่แหละ ก็ไปใส่บาตรสักพักเพิ่งกลับมาสักพักก็กินกับข้าวเหลือจากที่ใส่บาตรจ้า อันนี้เหลือจากใส่บาตรมันเหลืออยู่ถ้วยหนึ่ง ก็จะกินพริกน้ำพริกนี่ก็เป็นน้ำพริกเก่า กินมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะอันนี้คือน้ำพริกเก่า น้ำพริกใหม่นี่คือเก็บไว้ใส่บาตรจ้ะผัดไว้ใส่บาตรใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้ เอาไว้ใส่บาตรอันนี้เหลือจากใส่บาตร มันเหลือถ้วยหนึ่งนั่นแหละก็จะมากินก็จะเก็บไว้กินอันนี้แหละ ส่วนอันใหม่ก็จะเก็บไว้ใส่บาตรอันนี้ก็จะเป็นแกง อันนี้น้ำพริกผัดนะน้ำพริกแจ่วบองผัดหมูสับจ้าแล้วก็มีถั่วฝักยาว อันนี้ก็จะเป็นแกงกะทิไก่ใส่มะเขือใส่มะเขือพวง ก็ทำให้ดูแล้วนะจ๊ะ ทำให้ดูลงคลิปไปแล้วละจ้ะ มากินจ้ะพี่น้อง กินข้าวจ้าหิวข้าวตาลายจ้ะพี่น้อง เห็นไหมล่ะ เมื่อยหน้ามืดตาลาย <laughs> ตื่นแต่เช้ามันไม่ง่วงหรอกแต่มันไม่ค่อยมีแรง ไม่ง่วงไม่อะไรจ้ะไม่ค่อยมีแรงเฉยๆ มากินจ้ะพี่น้องข้าวเพิ่งหุงร้อนๆ อร่อยจ้ะ แกงอร่อย แกงแบบบ้านนอก แกงอร่อยจ้ะแกงเพื่อตำน้ำพริกแกงเองจ้ะ กินข้าวกินซะก่อน กินไม่กี่คำก็จะไปละก็จะเหลือไว้กินซะตอนเย็นๆตอนเช้ากินไม่ค่อยได้เยอะหรอกจ้ะตอนเช้า มันยังไม่หิวหรอกที่จริงอ่ะแต่มันเมื่อยมันไม่มีแรง ก็เลยมากินข้าว ดูซิมันจะดีขึ้นไหม แกงไก่มะเขือ กินแล้วก็อร่อยจ้ะพี่น้อง กินแล้วก็อร่อยปาก แกงก็จะออกเผ็ดๆนะ ใส่ตำน้ำพริกแกงใส่พริกแห้ง แกงกะทิแกงถ้าแกงไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนี่ยมันจะเลี่ยนเนาะ ก็ใส่กะทิแค่กระป๋องเดียวเอง แกงไม่เลี่ยนแกงใส่น้ำแกงเยอะๆ ที่แรกว่าจะใส่เนื้อนั่นแหละทีนี้เนื้อมันก็จะออกเหนียวนะ เนื้อก็แพงจ้ะพี่น้องเนื้อ ซื้อเนื้อมาแกงก็เป็นร้อยละ ซื้อเนื้อมาแกงก็ร้อยประมาณได้ร้อยกว่านี่แหละ ถ้าไปซื้อเนื้อมาแกงพอแกงนะร้อยหนึ่งก็ประมาณสัก500-600แล้วเฉพาะเนื้อ ไหนจะ มะเขือไหนจะมะเขือพวงโหระพา เครื่องแกงอะไรอีก แค่แกงใส่ไก่นี่ก็เป็นร้อยละ ซื้อไก่ ก็จะซื้อสะโพกไก่เนี่ยนะไม่มีเนื้อไม่มีกระดูกมีแต่เนื้อเอาแต่เนื้อมัน ก็ใส่กระดูกบางทีมันไม่ค่อยดีไงไม่ค่อยอร่อยไม่ใช่อะไรหรอก กินแล้วมันมีกระดูกเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินกระดูกที่มีกระดูกนะ ก็จะมีไก่ มะเขือมันมีอยู่7 ลูก25 เหรียญก็ซื้อมา2ก็ซื้อมาประมาณสัก50-60 กว่าเหรียญนั่นแหละ ไก่อีกแล้วก็โหระพา แล้วก็ซื้อมะเขือพวงมา30 เหรียญ แล้วก็มีพริกอีก4 เหรียญแล้วก็มี ตำน้ำพริกแกง แล้วมีกะทิอีกจากพี่น้อง แกงก็หลายร้อยแหละแกงอ่ะ มันเหลืออยู่ถ้วยหนึ่ง ก็จะกินก็จะยักไว้ <laughs> ยักไว้กินตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง กินก็ประหยัดหน่อยแล้วพี่น้อง คือมันก็เยอะอะนะถ้วยหนึ่งใครจะกินหมด อร่อยจ้ะ กินอีกสองคำก็จะไปแล้วพี่น้อง ไม่อยากให้พี่น้องดูนาน กินแล้วมันก็อร่อยละพี่น้องเอ้ย กินคำนี้ก็จะไปแล้วจ้ะ มาไวไปไวจ้ะพี่น้อง คิดกินไม่อยากถ่ายนานจ้ะพี่น้อง กินกล้วยก่อน กล้วยจะเสียแล้วเหลืออยู่ลูกเดียว สงสัยจะขาดน้ำตาลแล้วมั้ง ก็เลยเมื่อยเพลีย เป็นคนที่ว่าความดันต่ำ ถ้าเมื่อยถ้าอะไรมันก็จะเป็นพี่น้อง ขาดน้ำตาลด้วยต้องกินของหวาน เวลาเป็นขึ้นมากินต้องกินหาของหวานพวกผลไม้ กินพวกเครื่องดื่มหวานมั่งอะไรอย่างนี้ ทีนี้ก็จะไปละ เก็บไว้กินจ้า เหลือไม่เยอะเลย เหลือแค่นี้เอง กับน้ำพริก เดี๋ยวจะเก็บไว้กินตอนเย็นจ้ะ ไปแล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบายจ้า